เส้นทางสู่ความสุขเริ่มต้นจากก้าวของเราเอง ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการตัดสินใจลงมือทำไม่ต้องรอให้ใครมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา
จื่อณัฐรดาข้ามกลางเนาะปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีบุญยืนหมู่สิบตำบลศรีดอนมูลอำเภอเจียงแสนจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า
เกียรติยศ คู่คนไทย เป็นเกียรติที่ได้ทำเพื่อ
และด้วยความผูกพันที่เฮาก็เป็นเจ้านาเนาะพ่อแม่เป็นเจ้านาเป็น เอ่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำสวนเนี่ยเจ้าก็รู้สึกผูกพันอยากกลับมา พัฒนาบ้านเจ้าอยากอยู่บ้านตีเจริญเนี่ยเจ้าคือจริงๆเราอยากจะพัฒนาจากตัวคนไปก่อนเนาะเพราะทรัพยากรหรือว่าทุนของหมู่บ้านเฮามีนักอยู่แล้วเจ้าก็คือบ่ว่าจะเป็นผักบ่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตสัตว์อย่างเงี้ยเจ้าแต่ด้วยคนเนี่ยเขาก็อยากจะพัฒนาทุกช่วงวัยยกระดับชีวิตเขาให้ดีขึ้นจากเดิมอะเจ้าเพราะฉะนั้นเราถ้าเขาพัฒนาคนได้ดีคืออย่างอื่นก็น่าจะดีไปตัวอะเจ้า พี่มองว่าจริงๆเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะตรงนี้เรามาต่อยอดในชุมชนเนาะการพอเพียงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะในในบ้านหมู่บ้านของบ้านศรีบุญยืนเองเนี่ยเราจะปลูกฝังให้ทุกคนเนี่ยพออยู่พอกินนะคะแบ่งปันไม่สร้างหนี้นะคะที่เหลือก็ อดออมจัดสรรเป็นส่วนๆนะคะแล้วก็มีการวางแผนที่จะสร้าง ความเป็นอยู่ที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ ตั้งแต่เรามีการส่งเสริมนะคะยกระดับ พัฒนาชีวิตของคนในคนในหมู่บ้านบ้านศรีบุญยืนพี่เห็นว่าทุกคนน่ะ ด้วยองค์ความรู้ที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะคะเรามาต่อยอดเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้พอทุกคนมีรายได้มีความมั่นคงมีเงินจับจ่ายใช้สอยทุกคนมีความคล่องตัว ลูกมี ที่เรียนที่ดีขึ้นเงินมีออมมันมันสร้างความสุขให้ในครัวเรือนนะคะมันเป็นการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆไปจนถึง เยาวชนกลางคนจนไปถึงสูงวัยอะค่ะถ้าทุกคนมี มีเงินออมมีเงินเก็บมีความมั่นคงและการกินอยู่ที่ที่ดีอะค่ะจากหมู่บ้านที่เป็นหนี้ หมู่บ้านที่มีอาชีพเดียวจนมามีเงินออมอะค่ะก็การันตีได้ว่า ทุกวันนี้แบบคนบ้านศรีบุญยืนมีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งละ บางคนบอกว่าแนวคิดพอเพียงเป็นเรื่องใหญ่พอเพียงไม่ใช่เป้าหมายแต่มันคือวิธีเดินทางพอเพียงไม่ใช่แค่คำสอนแต่คือพลังที่เปลี่ยนแปลงคนทั้งหมู่บ้านและเราจะส่งพลังงานนี้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของลูกหลานเราตลอดไป